สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ครูตั๋งจะมาอธิบายถึงชิ้นงานพนักงานของวันนี้ วันที่ สิบแปด มิถุนายน ให้นักเรียนดูนะครับว่าวันนี้มีภารกิจงานอะไรบ้าง อย่างแรกเลย พอนักเรียนเข้ามาเรียนตอนช่วงบ่ายนี้ สิ่งที่นักเรียนต้องทำเป็นอย่างแรกภารกิจแรก คืออะไรทราบไหมครับสำคัญเลยคือการลงชื่อ ครูจะเปิดลิงก์ให้ลงชื่อไว้ใช่ไหมครับ นักเรียนเขาเข้าไปลงชื่อก่อนที่ลิงก์นี้นะครับ พอเข้าไปลิงก์นี้นะครับ เราก็จะมาเจอการลงชื่อที่หน้านี้นะครับ นักเรียน นักเรียนก็ใส่ไปเลยว่าวันนี้เราเรียนวิชาอะไรตอนบ่าย วิชาสังคมเราก็ใส่ว่าสังคมนะครับ อย่าใส่ไปวิชาอื่นนะครับ เพราะมันจะใส่ออกมาตามวิชาที่นักเรียนติ๊กนะครับ ให้ติ๊กให้ถูกว่าวันนี้เป็นวิชาสังคมช่วงบ่ายนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนติ๊กที่ชื่อของตัวเองเลยนะครับ ที่ครูทำวงกลมไว้เนี่ยชื่อตัวเอง พอติ๊กเสร็จแล้วให้เราคลิกส่งเลยนะครับ อันนี้ครูตังยังไม่ติ๊กนะครับเพราะครูตังไม่ใช่นักเรียนต้องติ๊กเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูงานภารกิจของวันนี้นะครับ ซึ่งครูแนะนำไว้ว่าหลังจากนักเรียนลงชื่อเสร็จแล้วเนี่ย ให้นักเรียนรับภารกิจไปคือการอะไรดูวิดีโอสื่อการสอนสามเรื่องใช่ไหมครับ มีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกสื่อแรกคือเรื่องศรัทธาในพระรัตนตรัยนะครับ นักเรียนคลิกไปที่ลิงก์เลยศรัทธาพระรัตนตรัยนะครับ รอสักพักหนึ่งลิงก์ก็จะขึ้นมา เกี่ยวกับศรัทธาพระรัตนตรัยนะครับ นักเรียนก็ดูไปความยาวแปดนาที
ศรัทธาในพระรัตนตรัย
นะครับ ดูไปเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน
ดูให้จบนะครับ
ได้เวลาที่เราจะกลับมาเรียนรู้เรื่องราว
และเราก็ยังมีอีกสองเรื่องคือเรื่องเบญจศีลเบญจธรรมหิริโอตตัปปะนะครับ ความยาว สิบสาม นาทีกว่าๆเรื่องที่สามคือเรื่องสังฆวัตถุสี่นะครับ ความยาวประมาณ เจ็ด นาทีกว่าๆหลังจากนักเรียนดูสื่อการสอนวิดีโอครับสามเรื่องแล้วนะครับ ครูอยากให้นักเรียนทำแบบทดสอบเพื่อวัดความรู้ความเข้าใจของนักเรียนเองนะครับ ให้นักเรียนคลิกไปที่แบบทดสอบเลยนะครับ เพื่อทำการทำนักเรียนจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ หน้าแบบทดสอบสังคมศึกษาป สอง หน่วยสี่หลังเรียน ให้นักเรียนติ๊กชื่อ สมมติเราชื่อเด็กชายอะไร แล้วพิมพ์ไป เด็กชายยุทธนา ภาษาไทยนะครับ ยุทธนา เทพิทักษ์อะไรก็ว่าไป นะครับอันนี้ครูพิมพ์ดูคร่าวๆก่อน นะครับ วันเดือนปีเกิด เราติ๊ก ไม่ใช่ครับวันวันนี้เดือนนี้ปีนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สิบแปดนักเรียนก็ใส่ไปสิบแปด เดือนศูนย์หกมิถุนาคศ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับอ่า เสร็จแล้วเลือกอะไรครับเลือกป สองทับหนึ่งหรือทับสอง ที่นักเรียนอยู่ประจำชั้นนะครับ สมมติเป็นสองทับหนึ่งนะครับนักเรียนก็เลือกไป สองทับหนึ่งเสร็จแล้วติ๊กถัดไป นะครับนักเรียนก็จะเจอโจทย์คำถามทั้งหมด ประมาณสิบข้อนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ได้คำถามเดียวกันนี่แหละครับแต่เพียงว่า ครูจะสลับข้อคำถาม นะครับคำถามแต่ละคนที่ได้เนี่ยเป็นคำถามเดียวกันเลยแต่ว่าครูจะแรนดอมโปรแกรมให้มันสับข้อกัน นะครับ แต่ละคนอาจจะขึ้นมาคำถามไม่เหมือนกัน แต่เป็นคำถามชุดเดียวกันนี่แหละครับแต่ขึ้นข้อสลับกันนะครับ เพื่อกันการแอบลอกกัน <laughs> คิดได้ไงไม่รู้ นะครับให้นักเรียนลองทำดูสิบข้อ สมมติคุณลองทำดูนะครับคร่าวๆ อ่านก่อนทำนะครับแต่อย่าทำมั่วเนี่ยครับนี่คุณทำให้ดูสมมติเฉยๆนะครับอ่าอ่านก่อนนะครับอ่านก่อน อ่านก่อนแล้วก็ติ๊กไปติ๊กไปเรื่อยๆแต่นักเรียนต้องอ่านก่อนนะครับเช่นการกราบแปลเบญจคประดิษฐ์ใช้กับบุคคลใด พ่อแม่ครูอาจารย์หรือพระสงฆ์ อ่านไปนะครับอันนี้ครูกาไป คร่าวๆก่อนเพื่อดูว่าคะแนนเป็นยังไงนะครับ พอนักเรียนมั่นใจว่ากาครบสิบข้อนักเรียนก็ส่ง แต่นี่จะไม่ครบใช่ไหมครับมันก็เลยไม่ส่ง นักเรียนก็มาติ๊กให้ครบสิบข้อ พอติ๊กครบสิบข้อแล้วนักเรียนก็สามารถส่งใบงานนี้ได้ ยังไม่ครบนะครับ ต้องทำให้ครบก่อน ครบแล้วก็ส่งได้ พอส่งแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราดูว่า เราทำเสร็จครบทุกข้อนะ เราจะดูว่าเราได้กี่คะแนนติ๊กตรงนี้ครับ ดูคะแนน ติ๊กเลย ได้ทั้งหมดเก้าคะแนนอันนี้ทูทำแบบคร่าวๆดูนะครับ ทำจริงๆอาจจะได้มากกว่านี้นะครับ ก็จะมีบอกว่าเราทำผิดข้อไหนบ้างนะครับข้อนี้เราผิดนะครับแต่ครูไม่เฉลยข้อที่ถูกให้ดู กลัวนักเรียนลอกกันนะครับ ข้อนี้ผิดข้อนี้ถูกนะครับ ลองทำดูนะครับนักเรียน มีแค่สิบข้อเอง ข้อหนึ่งสามคะแนน หลังจากที่นักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วครบสิบข้อ ครูอยากให้นักเรียนทำอีกอย่างหนึ่งคือ ใบงานสามใบที่เกี่ยวกับเรื่องที่เรียนวันนี้นะครับ ซึ่งมีดังต่อไปนี้ ใบงานแรกจะเป็นเกี่ยวกับพระรัตนตรัยนะครับ มีสี่ตัวเลือกไหมนักเรียนเลือกตอบลงในช่องว่างนะครับ นักเรียนเอาตัวเลือกสี่ตัวเนี่ย พระธรรม พระสงฆ์ พระรัตนตรัย พระพุทธเนี่ย เอามาตอบลงในนี้นะครับ ให้สัมพันธ์กับโจทย์นะครับ ใบงานที่สองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย เกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาชุดที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับศีลห้าหมดเลย ห้ามพูดปด ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามดื่มของมึนเมา ห้ามลักทรัพย์ ห้ามประพฤติผิดในกาม นักเรียนก็เอาห้าข้อนี้นะครับ ห้าประโยคนี้มาเลือกเติมในช่องว่างว่าห้ามพูดปดเนี่ยศีลข้อที่เท่าไหร่ สมมติห้ามพูดปดศีลข้อที่สี่ นักเรียนก็มาเติมช่องสี่นี้นะครับ มาดูใบงานที่สามกัน ใบงานที่สามจะเป็นเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเหมือนกัน แต่เป็นหลักธรรมห้าอย่างนะครับ ห้าประเภท มีมงคลสามสิบแปด มงคลสามสิบแปดคืออะไร อ่า นักเรียนก็มาเลือก ฮิริโอตปะคืออะไร มาเลือกนะครับว่าอะไร ฮิริโอตปะคืออะไรเอ่ย มาเลือกเอา สังฆวัตถุสี่คืออะไร โอวาทสามคืออะไร ฆราวาสธรรมสี่คืออะไร นักเรียนก็มาเลือกดูนะครับ หลังจากนักเรียนทำเสร็จ ครูอยากให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ เขียนตัวใหญ่ๆ ให้ชัดเจนนะครับ เพราะบางคนเขียนมาไม่ชัดเจนเนี่ย ครูอ่านไม่ออก เพ่งแล้วเพ่งอีก ตัวหนังสือแบบบางมากๆเลยนะครับ นักเรียนเขียนให้ชัดๆนะครับ ตัวโตๆก็ได้ แล้วก็ถ่ายให้ครูชัดๆหน่อยนะครับ ครูจะได้รู้ว่าใครส่งมา นักเรียนสามารถระบายสีตกแต่งได้ตามใจชอบเลย ทั้งสามใบงาน ครูอนุญาตนะครับ ที่ครูทำใบงานมาเนี่ย เพื่ออนุญาตนักเรียนสามารถตกแต่งระบายสีได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่สามารถปริ้นออกมาได้ ครูก็ไม่ว่ากันนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถเขียนคำพวกนี้ลงในสมุดตัวเองก็ได้นะครับนักเรียนพอจะเข้าใจขั้นตอนคร่าวๆกันแล้วใช่ไหมครับว่าการทำใบงานภารกิจวันนี้มีอะไรบ้าง ลองทำดูนะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็ทักไลน์มาชัดมาทักครูก็ได้นะครับ ครูขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ